โลกบังธรรม คำว่าโลกคือภาวะที่มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปมีความเกิดดับเป็นธรรมดารวมทั้งหมดทั้งสิ้นที่เรียกว่าสรรพสิ่งก็ได้ที่ชื่อว่าโลกก็เพราะว่าไม่สามารถที่จะอยู่คงที่หรือว่าเสถียรมีลักษณะที่เป็นอนิจจังไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนคงที่เป็นทุกขังมีความเสื่อมสิ้น สูญไปแปรเป็นอื่นเป็นธรรมดาเป็นระบบทางธรรมชาติซึ่งไม่มีผู้ใดเป็นผู้สร้างเมื่อเป็นธรรมชาติที่มีเกิดมีดับจึงเรียกว่าโลกเพราะคำว่าโลกซึ่งก็มีความหมายว่าถูกทำให้เสื่อมไปได้ยังเมื่อผู้ที่เกิดมาในโลกนี้โลกซึ่งเป็นที่อาศัยซึ่งก็มีโลกเป็นของตัวเองนั่นก็คือรูปนามหรือขันธ์ห้าและมีเรื่องราวต่างๆในชีวิตซึ่งก็ดูเหมือนว่าในบางคนก็คิดว่าตนฉลาดซึ่งสามารถในการที่มีอำนาจอยู่เหนือผู้ใดดังนั้นเรื่องโลกเนี่ยในทางธรรมเรียกว่าโลกียธรรมซึ่งโลกนี้ก็เติบโตมาถึงเป็นทั้งโลกที่หยาบรุนแรงหรือโลกที่ศิวิไลแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นก็ตกอยู่ในกระบวนการของอนิจจังทุกขังไม่สามารถหลีกเลี่ยงความเป็นอนัตตาหรือระบบทางธรรมชาติได้เมื่อบุคคลไปติดอยู่ในความเป็นโลกหรือในโลกียธรรมอันนี้ก็จะทำให้ ต้องมีการวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารเป็นอยู่อย่างนี้ล่ำไปมีการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นทุกข์ที่ต้องกลับมาเวียนเกิดใหม่ซึ่งไม่สามารถทำที่สุดทุกข์ได้แต่พอมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกนี้พระองค์ทรงตรัสรู้อริยสัจสี่ด้วยพระปัญญายิ่งเข้าใจโลกเป็นอย่างดีคือเข้าใจในโลกียธรรมเป็นอย่างดีว่ากระบวนการของโลกียธรรมนั้นเป็นเช่นไรทำให้พระองค์นั้นอยู่เหนือโลกได้คือโลกุตตรธรรมพระองค์ทรงตรัสรู้อริยสัจสี่ทำให้พระองค์นั้นเข้าใจในเรื่องทุกข์และสมุทัยเป็นอย่างดีแล้วก็ทรงรู้ธรรมที่จะทำให้ทุกขสมุทัยนั้นหมดไปได้เกิดเป็นนิโรธหรือนิพพานซึ่งธรรมที่จะทำให้ได้โลกุตตรธรรมคือความอยู่เหนือโลกโดยสภาวะเนี่ยนั่นก็คืออริยมรรคที่มีองค์แปดผู้ที่ศึกษาตามแนวพระธรรมคำสอนคือประพฤติปฏิบัติในอริยมรรคที่มีองค์แปดสมบูรณ์เมื่อไรก็จะได้ดวงตาเห็นธรรมคือได้ดวงตาเห็นธรรมเมื่อไรก็จะเข้าใจว่าโลกุตตรธรรมนั้นมีอยู่แหละเพราะความที่ทำปัญญาให้เกิดทำลายมิจฉาทิฏฐิจนหมดสิ้นเข้าใจถึงว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานั้นมีลักษณะอย่างไรด้วยปัญญาเพราะความที่มีปัญญาถึงให้เกิดสัมมาทิฏฐิทำลายสักกายทิฏฐิได้ผู้นั้นที่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมก็จะได้เป็นผู้ที่อยู่เหนือโลกเป็นขั้นแรกเพราะเล็งเห็นนิพพานได้อย่างแน่แท้ทำให้สิ่งที่เป็นข้อประพฤติปฏิบัตินั้นจะดำเนินต่อไปได้ไม่มีหยุดยั้งและถึงที่สุดทุกข์ได้คือ ถึงนิโรธหรือว่านิพพานเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยโลกที่เคยบังธรรมคือสัจธรรมโลกุตตรธรรมไว้ก็จะไม่สามารถที่จะปิดบังได้อีกต่อไปผู้ที่อยู่เหนือโลกคือได้โลกุตตรธรรมคือหมายความว่าจะไม่มีกิเลสซึ่งเป็นเหตุให้เกิดวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดในโลกได้อีกต่อไปซึ่งในขั้นตอนของผู้ที่ได้โลกุตตรธรรมเป็นขั้นแรกคือโสดาบันสกทาคามีหรืออนาคามีซึ่งต้องกลับมาเกิดได้บ้างตามชั้นภูมิธรรมจนถึงที่สุดแล้วก็จะไม่เกิดอีกต่อไปคือถึงภาวะที่เรียกว่านิพพานดังนั้นเราประพฤติปฏิบัติในอริยมรรคที่มีองค์แปดจะเปิดโลกโลกียธรรมนี้ให้เห็นชัดแจ้งกระจ่างได้ด้วยปัญญาที่เป็นปัญญาแท้ที่เข้าใจในเรื่องลักษณะของโลกได้อย่างดีลักษณะของโลกซึ่งคืออนิจจังทุกขังอนัตตานี้ก็จะไม่มีพิษมีภัยทำให้เกิดความทุกข์ซึ่งเป็นความทุกข์ในวัฏสงสารได้อีกต่อไปดังนั้นข้อพฤติปฏิบัติอันเดียวซึ่งเป็นทางสายเดียวนี้จะเป็นภาวะที่ทำให้โลกไม่ได้บังธรรมอีกต่อไปดังนั้นผู้ประพฤติปฏิบัติเมื่อมีความตั้งใจดีก็จะถึงภาวะที่อยู่เหนือโลกได้ดังที่ได้บรรยายมาก็มีด้วยประการฉะนี้